สิ้นเกจิ หลวงปู่แสวง เผยคำสั่งเสีย ห้ามแยกอัฐิธาตุเด็ดขาด หลวงปู่แสวงสุมังคโล เกจิดังสกลนคร ละสังขาร สิริอายุมงคล เผยคำสั่งเสีย ห้ามแยกอัฐิธาตุเด็ดขาด วันที่ 14 ธันวาคม 2566 มีรายงานว่า วันนี้นับเป็นวันที่ 6 ของการละสังขารของหลวงปู่แสวงสุมังคโล วัดเขาถ้ำพระ บ้านหนองสไน ตำบลนาม่อง อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ซึ่งตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่ศาลาภายในวัดเขาถ้ำพระ แต่ละวันมีญาติโยม พระสงฆ์ ชี เดินทางกราบไหว้สรีระสังขารเป็นจำนวนมาก ในการเตรียมจัดงานถวายเพลิงศพ ได้จัดขึ้นบริเวณเมรุชั่วคราวในวัด ซึ่งอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลกลาง 247 เมตร มีทหารจากมทบ 29 ค่ายกฤษศรีวรามา ช่วยตกแต่งสถานที่ และมีกำหนดการจะถวายเพลิงในวันที่ 17 ธันวาคม 2566 สำหรับหลวงปู่แสวงสุมังคโล เป็นพระอริยสงฆ์แห่งอำเภอกุดบาก ในอดีต พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 เสด็จไปที่วัด และกราบนมัสการสนทนาธรรมกับหลวงปู่แสวงสุมังคโลถึง 8 ครั้ง นับว่าเป็นพระสงฆ์ที่มีอายุพรรษามาก ที่ได้สนทนาธรรมกับองค์พ่อหลวงอย่างใกล้ชิด หลวงปู่แสวงสุมังคโล ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ฟั่นอาจาโร แห่งวัดป่าอุดมสมพร อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ท่านละสังขารเมื่ออายุ 93 ปี ก่อนละสังขารท่านได้สั่งเสีย ห้ามไม่ให้อนุญาตให้ผู้ใดแยกนำอัฐิธาตุ อัฐบริขารโดยเด็ดขาด และให้จัดพิธีแบบเรียบง่าย มิให้เกิดความเดือดร้อน ผู้สูงอายุรายหนึ่งเล่าว่า นอกจากที่นี่จะมีพระอริยสงฆ์ที่เป็นที่พึ่งทางจิตใจของชาวสกลนคร และญาติโยมทั่วไปแล้ว ยังมีโบราณสถานสำคัญ คือจารึกโบราณที่บริเวณถ้ำพระที่มีอายุหลายร้อยปี หลวงปู่บอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษาอยู่ คือเทวดาเจ้าถ้ำ ใครมาขอพรใดๆ กับเทวดาเจ้าถ้ำก็มักสำเร็จสมหวังกัน และอีกอย่างหนึ่งที่เวลามาแล้วต้องไม่พลาดคือ น้ำทิพย์ที่ต่อท่อไหลมาจากบ่อน้ำทิพย์บนเทือกเขาภูพาน ลงมายังอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ที่หลวงปู่ท่านได้สร้างไว้ ว่ากันว่าใครได้ดื่มกินก็จะหายโรคหายภัย ไม่ว่าครั้งไหน ชาวพุทธที่มากราบนมัสการหลวงปู่ ก็จะไม่ลืมที่จะเอาน้ำทิพย์กลับมาด้วย เพราะถือว่าเป็นน้ำวิเศษ3อย่าง คือน้ำทิพย์มนต์วิเศษในตัว น้ำเทพมนต์เทพเทวดารักษา และคอยอำนวยอวยพร น้ำพุทธมนต์หลวงปู่และพระตลอดจนผู้ทรงศีล สวดปลุกเสกทุกวัน อย่างไรก็ตามพบว่าได้มีบรรดาคอหวย สายมูนำเลข 93 และ 99 ไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคลอตเตอรี่ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 อีกด้วย